รู้สึกแหลกๆฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ เทส เสียงติดลบ เสียงฉันไปให้สุดสุดสิ จะให้น้องๆได้ยินกันไปเลย แตกกันไปทั้งคู่ จะได้ฟินฟิน เดเดอร์ using headphone โอ้มีหลายภาษานะจิตเตินเอ้ยนิฮงนะฮะ 日本语ก็นะ ไทยก็มาว่ะไอ้เหี้ยแม่งเกมไปกากนะมึง เหี้ยต้อง ไฮเดี๋ยววะอีปิกทำเหี้ยอะไร ตั้งค่า ภูมิภาคเอเชีย ปกติ ประมาณ60แล้วกันนะ แสงปริมาตร Performance Heavy การจัดการ โอเค บทบาท มาเล่นกันเลย เย็ดเคมีหมวกด้วย สุดจริงๆนะพ่อหนุ่ม แต่งตัวแป๊บหนึ่ง อ๋อหมวกล็อก ได้เลย มันเล่นไงวะ ตั้งค่าแบบนึง รู้สึกปิดดีกว่านะฮะ ตัวจัดการทั่วไป One two three four one two three three four three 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 กราฟิก เอา epic แล้วนะ ไม่เอาเดี๋ยวกูหลอน อะไรวะเพื่อนที่คอมพิวเตอร์เหลือน้อย อืม พื้นที่เต็มอีกแล้ว กูเพิ่งลบไปเองนะ คืออะไรคือ ลบแล้วพื้นที่เพิ่ม ออกไม่ได้ด้วยนะ Survival นะฮะ ว้าว
สั่งใช้สั่งได้ทุกวัน โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ เลยอร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองเลย
เยเคเปิดมาก็TikTok เล่นกูละ ดูดิ อยู่รอดให้ได้10 นาทีนี่ครับ มึงเหี้ยมาก Hospital Are you here? Give me a sign, please. ปิดประตูทำไมวะลงเลย อ่ะ ก็เอาเป็นว่า FK แม่ง แผนคงที่ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดเริ่มต้นมาตรงนี้เราไปห้องแดง ห้องแดงคืออะไรวะ แล้วก็จะมีบาสเกตบอลรูม น่าจะเป็นห้องโรงเรียน ไม่คล้ายนะฮะ ใคร ตัวพีเพื่อย่องนะ นี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า โอเมนาไซเข้ามาผิดห้อง สตรีมเฟซก็ได้ เดี๋ยวว่าจะเป็นสตรีม เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสตรีมที่เฟซแล้วนะถ้าพี่ว่าง งานเยอะมากเลย นี่ปวดหัว ที่ขวาค้าง P O P เฮ้ยไฟดับ นี่อ่ะวิธีการซ่อนผี อ่ะมึงมาดิ อ่ะมึงมาดิ มึงมาดิ มึงมาดิ กลัวที่ไหน ใครบอกกลัวไอ้ ใครบอกกลัว เดี๋ยวตบเลย ต้องค้างอยู่แล้วเนี่ย ได้ยินเสียงเก็บไฟก่อนไม่ต้องแปลกใจ ใครบอกกูกลัว ไม่ใช่นะ ไปเรื่อย เขาเอาอ่อนให้พี่ ไปยัง ไปยัง เชี่ย เชี่ย กูไม่กล้าลุกเลย ไฟแม่งดับไงตอนมามันใกล้ๆ มึงเล่นกูเสียววาบเลย ไม่แบบนี้ดีแล้ว หันง่ายอยู่นะ เห็นปะหันง่าย จะไปเอานี่มาหั่นทำไม เดี๋ยว กูจะเช็คแผนที่ไม่ใช่เหรอวะ ทางเข้ามีทางเดียวด้วยนะ easy ว่ะ มันไม่เร้าใจนะฮะ Give me a sign noob come here show yourself please ด่าผีไว้ก่อนเชี่ยด่าเสร็จแล้วโดนหลอกนะฮะ jump scare เฮ้ยเชี่ยไฟดับ ไอสัตว์พิมพ์ทำเหี้ยอะไร เอาแล้วไงเอาแล้วไง ท้าทายมัน ซ่อนเมาส์อะไรอะฮะซ่อนเมาส์ ซ่อนไม่ได้ซ่อนเพื่ออะไร ซ่อนไม่ได้ เชี่ยแล้วอะใครอะไรเนี่ยใครอะไร ไอ้เชี่ยพิมพ์ทีเดียวมันมาเลย เอ้าเป็นไร เอาผีเข้าประตูไม่ได้ แล้วใครไป แล้วนี่มันเดือนของใครเนี่ย แต่ไปติดแม่นไม่ได้ตรงนั้น ใครกลัว จะรอดหรือไม่ แค่พิมพ์ทีเดียวมันโถูเลยไฟลิบไฟลิบไฟลิบดีไอสัตว์คิดว่ากูไม่สังเกต ว่าจะออกสักหน่อยเจอแบบนี้ พูดกับเพื่อนนะแต่มันโชว์ตัวไงพูดกับเพื่อนแต่มันโชว์ตัวแล้วอะไรเนี่ย เฮ้ย พูดกับเพื่อนตั้งแต่สักโชว์ตัวไงไอ้เหี้ยนั่น มึงสัมพันธ์ตัวเองผิดปะ นะมึงสัมพันธ์ตัวเองผิด เมียทิ้งเหรอ ไอ้เหี้ยเปิดไมค์แต่ละทีแม่งกูก็เสียวชิบหายไฟก็ดับ เอ้าเป็นไร เอ้าผีหลอกกู กูไม่กล้าเสียงดังเลยนะ หลอนๆด้วยกันนะอย่าคิดมาก มันมาแล้ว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  เฮียเฮียมึงมาได้ไง กูขอโทษ กูผิดเองเลย กูผิดเองแหละไอ้สัส นะเขาขอโทษ ไปยัง มันไปแล้วมันมาแล้ว ว่ามึงจะไปได้อยู่ เต็มปากเต็มคำ เฮียเต็มปากเต็มคำไอ้สัส เต็มปากเต็มคำ เฮียกูโซโล่ฮะ กูจะโดนผีลูกอมเหรอ ไฟตกไฟตก ไอ้สัส เหี้ย ไฟ อีดอกเอ้ยดีนะกูไม่รู้ ที่รัก easy ฮะ ถ้ากูหาของเนี่ยกูแตกอะบอกเลย จะจบแล้วนะ เดี๋ยวอีกสัก20 นาทีเราจะละไอ้เหลืออีกสัก20 วิเราจะทำการ โชว์ตัวนะ แล้วไงใครจะสน ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ เหี้ย ลุงแถวบ้านลุงแถวบ้านของปลอม แม่งผีมีระเบิดด้วยล่าสุดคนดูงง ไอ้สัตว์ จบเกมจะค่อยทำ part หน้านะ แตกเลย อย่าแปลกใจฮะสิ่งที่คุณได้ยิน นั่นแหละ หล่อเท่ไงก็พี่เป็นคนหล่อเท่อยู่แล้ว อ้าวมันมีครบชิ้นส่วนด้วยนี่ว่าไม่ธรรมดาเลยพ่อหนุ่ม
真実に到達することは決してない。
แม่งเอ้ยบอสมาเกิดตอนที่กูกำลังอันนี้เจอ ประสบการณ์คนหัวตู้ แตกเลย รอดโดยการยีนเหรอ รอดโดยการยีนเนี่ยแหละ เดี๋ยวค่อยไปอ่ะพี่มีงานอยู่ เอ้าตาย เทพไงพี่เทพไง แคลสไหมเนี่ยกูว่าแคลส คนหล่อเท่ก็เงี้ยแหละน้องไง
貴様。
เอาไอ้สัตว์เอา กูเกลียด เล่นคนเดียวไม่สนุกแต่ถ้าเล่นสองคนมันก็จะปั่นสองรอบ ก็เอาเป็นว่าภารกิจก็วินแล้วนะ ตอนนี้ก็ขอทำการปิด stream แล้วนะฮะ ก็เนื่องจากว่า พี่โคตรแหลกๆเลยนะฮะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะ
全てはもう終わっている。
โมวัตเตอร์ นั่นแหละเร็วดิ พี่เหนื่อยนะ แถมพี่ต้องเคลียร์งานด้วย เอาเป็นว่าถ้าพรุ่งนี้ว่างก็เดี๋ยวจะเจอกันนะฮะ พี่ไปละ